เย็ดโด โอ้ย เงาแวบเลยว่ะ มาขัดเงารถกันนะครับ โดยใช้น้ำยาตัวนี้นะครับผม ไม่รู้มันเป็นชื่ออะไรนะครับผม เราก็ทำการ อันนี้ก็ตอนยังไม่ขัดนะครับผม สังเกตดูดีๆ นะครับผม นี่นะครับผม โอเค มาถือกล้องให้หน่อยเกม ระยะนี้นะ เอาให้ยืนก่อน เดี๋ยวค่อยทำรถอ่ะ เออ ดินตัวนี้นะครับผม ว่าใครจะใช้แปรงใช้อะไรก็ได้นะครับผม แต่ผมใช้เป็นใช้นิ้วดีกว่า โอเค การซูมเข้ามาเลยนะ อันนี้ก็เป็นการดัดแปลง เย็ดโด โอ้ย เงาแวบเลยว่ะ เย็ดโด ดู ดู
ตาแตก
เงาตาแตก ดูนะผม แตกต่างกันนะครับตัวเนี้ย เอานิ้วไปแปะก่อนเลยนะ แปะตรงชิ้นงานนะผม อันนี้ผมขัดแล้วแหละ แต่ว่าผมถ่ายตอนนั้นอ่ะ มันเป็นมุมตั้ง มันเป็นวิดีโอตั้ง อันนี้ตรง เราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ โอเค เราก็ซูมมาเลยนะครับผม ขยับมาใกล้ๆ โอเค นี่ครับผม อันนี้ผมก็ทำการขัดไปแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ขัด อันนี้ขัดแล้ว แล้วก็อันนี้ขัดแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ขัดนะครับผม ถูๆ ได้นะครับ ถูนี้ อันนี้มันก็ไม่สู้อันนี้ เพราะว่ามันขัดแล้วมันแบบสวยมากเลยนะครับผม เงาแบบวับเลยนะครับผม โอเค เราก็ทำการตั้งกล้องแล้วก็ขัดให้ดูเลยนะครับผม อันนี้กูก็ขัดเข้ามา เมื่อกี้มันเอากูเนี่ย มันจะเมื่อกี้แล้วดิ อีกแล้ว ผ้านี้ไม่ดีแล้วทุกคน เงาจริงว่ะ เฮ้ย เงาจริงเลย ใส่นี่ไว้ก่อน ยังทำนั้นอยู่นะ อู้ เงาจริงว่ะ
เออ เลื่อมเลย อันนี้ก็เลื่อมเหมือนกัน
เกินไป นี่กดยังวะเนี่ย อย่าบอกนะไม่ได้กดถ่าย ถ่ายกู ต้องติดผ้าเล็กๆ เนาะ มันจะขาดเว้ย ในบางส่วนมันก็อาจจะเข้าไม่ถึงนะทุกคน ทำไประเบิดไฟเว้ย โอเค ตั้งระยะใหม่ โอเค สูงๆ เดี๋ยวไปซื้อรถใหม่ดีกว่า เราก็ทำไปทุกคน ปักไม่ถึงเนาะ การถอยรถ มันจะขาดแล้วเว้ย ผ้ามันใหญ่เกินนะ เมื่อกี้นะ เราก็ต้องขัดตรงข้างมัน ตรงขอบมัน โอ้ย หมดติดอยู่เมื่อกี้ โอ้ย นี่นะครับผม หลังจากที่ขัดเสร็จแล้วนะครับผม ดู โคตรเงาอะครับ อันนี้ไม่ได้ขัดนะ อันนี้ผมไม่ได้ขัด ขัดแต่ตรงหน้า เพราะว่ามันไม่ค่อยดีแล้ว